นอกจากแม่ห้ามใช้ระหว่างตั้งครรภ์แล้ว ทารกก็ห้ามใช้ด้วย เพราะว่าทารกใช้ยา Tylenol เสี่ยงเป็นออทิสติก ทำก็บอกเลย baby ห้ามนะครับ ฉีดวัคซีนเยอะแยะเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ส่วนจะให้กิน Tylenol ก็ไม่ถูกอีก เดี๋ยวจะให้เด็กเป็นออทิสติก คำถามคือเด็กเกิดมาแล้วใช้ยา Tylenol เป็นออทิสติกได้ไหมนะคนที่ชี้แจงเรื่องนี้คือดรพอลออฟฟิศนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านวัคซีนจากโรงพยาบาล Children's Hospital of Philadelphia เขาอธิบายว่าปัจจัยใดๆหลังการคลอด ไม่ส่งผลต่อความเสี่ยงเป็นโรคออทิสติกนะครับ เพราะปัจจัยกระตุ้นความเสี่ยงออทิสติกต้องเกิดขึ้นระหว่างการตั้งครรภ์นะครับ เกิดมาแล้วไม่มีผลนะครับ มันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นระหว่างการตั้งครรภ์เท่านั้นเลยนะฮะ เกิดมาแล้วไม่มีผลต่อการเป็นออทิสติกนะครับ อีกคนหนึ่ง ดรสุวรรณอันวานนะครับ เป็นนักระบาดวิทยาด้านการพิการแต่กำเนิดมหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบียนะครับ ย้ำว่าไม่มีหลักฐานว่าการใช้ยา Tylenol กับทารกแรกเกิดหรือหลังคลอด หรือการใช้ร่วมกับการฉีดวัคซีน เพิ่มความเสี่ยงเป็นโรคออทิสติก เพราะในอดีตมีงานวิจัยออกมาตัวหนึ่งทำให้คนเข้าใจผิดนะครับ งานวิจัยปี สองพันแปด พบความสัมพันธ์ระหว่างการใช้ยา Tylenol หลังฉีดวัคซีน เอ็ม เอ็ม อาร์ หรือวัคซีนรวมป้องกันโรคหัดคางทูมหัดเยอรมันเนี่ย เสี่ยงทำให้เกิดโรคออทิสติก แต่พบว่างานวิจัยตรงนี้มีปัญหาหลายด้าน ก็คือจงใจเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบไม่สุ่มก็คือเอาแต่เฉพาะผู้ปกครองที่มีลูกเป็นออทิสติก แล้วก็เป็นการสำรวจการใช้ยาหลังเหตุการณ์ไปแล้วหลายปี อันนี้มันไม่น่าเชื่อถือนั่นเองนะครับ ก็เลยตีตกไปนั่นเอง แต่ก็ต้องยอมรับว่ายา Tylenol ยาพาราเนี่ยจะปลอดภัยมีประโยชน์มากกว่าความเสี่ยงเมื่อเราใช้อย่างถูกต้องใช้อย่างสมเหตุผลนั่นเองนะครับ คือถ้าใช้มากเกินไปเนี่ยใช้แบบไม่สมเหตุผลก็มีความเสี่ยงตับล้มเหลวได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญก็เลยแนะนำเลี่ยงการใช้ยา Tylenol โดยไม่จำเป็นเช่น ไปฉีดวัคซีนมาเจ็บแขน ไม่ต้องใช้นะครับ แค่เจ็บแขนเนี่ยยังไม่ต้องใช้นะฮะหรือเป็นไข้ระดับต่ำเขาบอกว่าอาจจะไม่จำเป็นสำหรับคนทั่วไปนะแต่กระนั้นการใช้ยา Tylenol อย่างสมเหตุผลตามข้อบ่งชี้หรือคำแนะนำของแพทย์เนี่ยก็ไม่มีหลักฐานว่าเป็นอันตรายต่อเด็กนะครับสถาบันกุมารเวชศาสตร์สหรัฐก็ระบุว่าการใช้ยา Tylenol มีความปลอดภัยต่อเด็ก เมื่อใช้ในขนาดที่เหมาะสม และตามคำแนะนำที่ใช้สำหรับเด็กนั่นเอง นี่ก็ย้อนมาสู่การใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล ซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญมากในทุกวันนี้นะครับ มันจะมีทั้งกลุ่มที่โอ้ต่อต้านยาทุกอย่างเลยนะใช้ธรรมชาตินิยมก็อีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นอะไรใช้ยาก่อนนะครับ เหมือนยาเนี่ยเป็นอาหารกินเป็นยาอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็เกินไปนะยาทุกอย่างเนี่ยมันมีเรื่องของประโยชน์และความเสี่ยง เมื่อใดแล้วใช้ไม่ถูกต้องในความเสี่ยงมากกว่าประโยชน์เมื่อไหร่เนี่ยยาก็ไม่เหมาะสมในการใช้แล้วนะอันนี้ต้องพิจารณาด้วยใช้ยาให้ถูกต้องตามข้อบ่งใช้และตามคำแนะนำของแพทย์นั่นเองนะครับ